สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะตามตูดสาวนุ่นไปทำบุญที่วัดเขาแหลม
รัตนมุนี
รัตนมุนีนะคะ <laughs> เว้าคือจั่งบ่มั่นใจเลยข้อย อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปวัดนะคะ เฮามาบ่ทันขบวนนะคะ มาไม่ทันไม่เป็นไร ขอแค่ได้ไปก็พอนะคะ เพราะว่าทีมงานเคลื่อนขบวนไปก่อนแล้ว จะมีรถหกล้อดัม แล้วก็รถกระบะมินิดัมนะคะ อันนี้ก็แจ้งข่าวมาจากสาวนุ่นนะคะ วุ้นก็สิเป็นเบื้องหลังนี่แหละ การขี่รถไปนี่แหละ พามาเบิ่งว่า วัดเขาแหลมนี่ เส้นทางการไปก็สิค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ว่าก็ไปได้คือเก่า เส้นทางก็เป็นลูกรังหินแห่ <laughs> ลูกรังหินแห่ ถ้าฝนบ่ตกนี่หัวแดงจึ่งขึ่ง ขับมอไซค์บ่ได้ เข้าไปก็ประมาณเกือบ 6 กิโลนะคะ เบิ่งจาก GPS เราก็คงจะวิ่งตามเส้นสายไฟนี้ไปเลย บ่ได้ทันขบวนเขา ได้ไปซอยบุญก็ยังดีนะพี่น้อง เลี้ยวไสล่ะตี๋ ซ้ายบ่
บ่ฮู้ แม่นละวะ
จะ ก็ซ้ายนั่นน่ะ ลูกศรน่ะ เห็นบ่
จุดชมวิวผามะนาว มันเขียนไว้จังซี่
<laughs>
เฮ้ย แม่นตรงไปบ่
เบิ่งรถหวา เบิ่งฮอยรถหวา
ฮอยรถก็เทิงไปพุ้นนำ
เอ้า เขาจับ GPS บ่นี่ ฮะ
จักแล้ว
โอ้ยเนาะ
จับเบิ่ง จับ GPS เบิ่ง
มุ่งหน้าทางตะวันออกใต้
วัดที่เฮาสิไปนี่มันก็สิติดกัมพูชานะคะทุกคน
เฮ้ย
เราจะพาตี๋เล็กข้ามฝั่งไปเล่นกัมพูชา
ติดกัมพูชาเลยบ่
แม่น มันอยู่ติดกับแดนกัมพูชาเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางไปนะคะ เอา อันนี้วัดอะไร เฮ้ย <laughs>
แม่นบ่
อย่าพา ตี๋
มันให้ลงค่ะ
ตี๋ มันไปได้บ่ ข้อยย้านอะ
จักแล้ว GPS มันให้ลงค่ะ
อุ๊ย หา GPS ตั๋วเฮาเด้
ไปได้อยู่ บ่เป็นหยังดอก
ย้านเว้ย สิริมันแฮ่งมักตั๋วนำ มันแม่นบ่ตี๋
ล้างรถอย่างดีเลย
GPS อย่าตั๋วเด้อ อู้ แม่ง เสียงหยัง หมุนเบิดรถข่อย โอ้ย เอ้า แล้วตะมอมา บ่ได้มาทางนำเฮาบ่
ฮู้แล้ว
ตายเลย มาหลงป่า บ่ได้ไปเฮ็ดบุญนำเขาเด้อว่ะ พาแต่มาหลงป่าอยู่นี่ แม่นบ่ล่ะติ
มันแม่น้ำอีหยังนี่ บ่ฮู้ เขื่อนบ่ ก็ฮอยรถลัดฟาดอยู่นี่เด้ นี่ล่ะฮอยรถเขา
เสี่ยนก เสี่ยนกนะคะ แล้วก็ทีมงานหลายๆ ทีมงานนะคะ ร่วมกันทำบุญ ถวายทรายนะคะ ไปที่วัดเขาแหลม เป็นผ้าป่าเล็กๆ เฮาก็เลยสิมาร่วมทำบุญ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังปลายทาง มันก็ยัง <laughs> ตีทางไปเฮ็ดบุญ
เฮ้ย ทางคือเป็นจั่งซี้วะ
มันแม่นอยู่บ่ สมโพธิเทศตะมอว่าทางมันขรุขระ
สิแม่นอยู่บ่ ก็ฮอยรถแล่นอยู่เนาะ
ถ้าขรุขระแบบนี้มันก็ เอาแล้วรถดำมาได้จั่งใด
จักแหล้ว
มันมีฮอยรถดำบ่นี่
บ่มี
เอาติ แม่นมันตั๋วเฮาติ
จักแหล้ว
โอ้ย ตายแล้วเว้ย <laughs> ติ
ก็มานำ GPS เนาะ
แล้วมันติดต่อกันบ่ได้นำบัดนี้ บ่มีฮอยรถดอกนี่ บ่แม่นดอกติ
แม่นนี่ ข้างหน้าก็เป็นโค้งแล้ว
แล้วมันคือบ่มีฮอยรถ
ฮอยน้ำมาเดี๋ยวนี้มันขึ้น
อยากฮู้ว่ามันคือบ่มีฮอยรถ
ดินมันแข็ง มันก็เลยบ่มีฮอยรถ
<laughs> อย่าตั๋วข่อยเด้อ อุ้ย รถหกล้อไอ้นุ่นจะได้มาได้วะ
บ่มีฮอยหกล้อเดี๋ยวนี้
ก็นั่นแหล้ว เนี่ย เอา มันสิไปแบบใด บวกบักลึกปานนี้ มันบ่แม่นดอก สมพอแต่ตะมอว่าล่ะ ตีกลับต่อ โอ้ย มันสิไปได้จั่งใด เบิ่ง แม่นทางนี้บ่น้อ ไปได้บ่
มีฮอยรถคันหนึ่งอยู่เลย
ตะมอ
ฮอยรถคันนี้ไปได้ เฮาก็ไปได้แต่นะ ตะมอ คันตะมออีหลีก็ตะมอรถเก๋ง
ว่าบ่แม่นแล้วนี่ พี่น้อง คลิปนี้บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดวัดบ่ เบิ่งจากสภาพทางแล้ว หมู่เข้าแล้วออกบ่ได้เลยนี่ <laughs> บุญเว้าไว้เลยว่า มาผิดคนละทางมะ เพราะมันมีอยู่สองคันไปก่อน มันมีอยู่ฮอยทางก็สิน่าสิเป็นตะมอ แล้วเขาเจ้ามาได้จั่งใด ทางมันอย่างขี้ร้ายเลยอะ วุ้นว่าต้องเป็นทางนั้นแหละ
ทางมันแค่นี้ซื่อ เพียงแต่ว่ามันเป็นหิน มันบ่จมบ่ติด
เออ
เพียงแต่มันเป็นหิน แล้วฮอยน้ำเซาะหินซื่อ
เจ้าของคิดว่านุ่นได้มาทางนี้บ่
บ่ฮู้คือกัน
โอเคพี่น้อง ไว้มาลุ้นกันต่อว่าวุ้นสิ
อย่าลุ้นยาว
โอ้ย สิลุ้นยาวๆ จั่งใด แบตจะเบิดก่อน
เออ
อู้ เบิ่งน้ำ ฮอยน้ำ
นี่มีรถแล่นเที่ยว มีรถนี่มียาน
บ่ได้ย้าน โอ้ เรื่องย้านไม่มีไผย้านดอก ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ไส
โอ้ เจ้าข่อยมาถืกทางบ่นี่ มันคือทางยากแฮงแท้ มันแม่นทางเดียวกันบ่
ก็ออกจากสถานีตำรวจ เลี้ยวเข้าข้างสถานีตำรวจใช่ไหม เออ ข้างยังวะ ออกจากสถานีตำรวจอะ เลี้ยวข้างๆ มาเนาะ แล้วก็มามันจะเป็นหินลูกรังอะ เราเจอ มันจะเป็นแยกใช่ไหม ให้เลี้ยวซ้าย
แล้วไปไหนต่อ
ออกซ้ายแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ แล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
จะเป็นสามแยก มันน่าจะมีป้ายอยู่ว่าวัดเขาเหลียงให้เลี้ยวขวา
แสดงว่ามาคนละเส้นทาง เพราะว่าพี่จับ GPS มาทางมันมีแต่รอยน้ำ มันมี
ข้ามห้วยเด้นี่ ข้ามห้วยมาพร้อมเด้นี่
แล้วก็ข้ามน้ำ มีห้วย มีอะไรก็ไม่รู้
ขับต่อไปอีก 1 กิโล ข้ามห้วยมาบ่ ลงห้วยมาบ่
แม่น
แม่น
ฝายน้ำล้นนั่น
ทางนั้นมาได้เหมือนกัน
เออ มาไม่ได้หรอก กลับไม่ได้ด้วย พี่จะถอยหลังกลับก็ไม่ได้ ทางมันมีแต่รอยน้ำเซาะ แล้วแบบชนิดแบบว่าถ้ารถเก๋งก็ตกขึ้นไม่ได้เลยแหละ แล้วมันไม่มีรอยรถคนเลย
แปลว่าพี่มาถึงตรงนั้นพี่ไม่ได้เบี่ยงออกซ้าย พี่ตรงลงห้วยมา
แม่น
ก็จับ GPS มา มันพามา เราก็ลงน้ำ กลัวก็กลัว โอ้ย
นุ่นบอกว่าถ้าถึงตรงนั้นน่ะ ให้เบี่ยงออกซ้าย เพราะว่าถ้าตรงมามันจะลงไปทางห้วย
แสดงว่า ตม. ก็มาทางเดียวกันกับพี่ เห็น ตม. ไหม
ไม่เห็นนะ
โอ้ ฮอดไสเนาะ ตม. ทางมันจนแบบว่าจะถอยก็ไม่ได้อะ คือไม่มีรถวิ่งเลย แล้วมันเป็นรอยน้ำเซาะเต็มถนนหมดอะ
ใครติดเหรอ ไม่รู้
พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมรถพวกนุ่นมาทางไหน มันไม่มีรอยเลย พี่จะกลับก็กลับไม่ได้ พี่ก็เลยมาเรื่อยๆ
ให้เบี่ยงซ้าย
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
เห็นตรงไหน ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
เพิ่งผ่านป้ายวัดมา
เห็นสี่
สะพอมอไซค์คันนี้มันก็มานำเฮา แต่มันเลี้ยวซ้าย เห็นบ่ แต่เฮาแยกมาขวา ฮัลโหล ถึงวัดแล้วบ่ ถึงวัดแล้วบ่
เห็นป้ายวัดยัง
เห็นแล้ว เข้ามาแล้ว กำลังเข้ามาในป่าอีก
ถ้าฝนตก
เลี้ยวมาตามทางแล้วใช่ไหม
ใช่ แสดงว่าพี่มาฝั่งน้ำอย่างเป็นตาย้านเลย ดีนะน้ำบ่พัดข่อยไป
เป็นตาย้านดอก
ไม่ค่อยมีสัญญาณ
โอเค โอเค
หม่องเล่นน้ำอย่างดีเลย หม่องชมวิวเฒ่า
เอา ชิบหายแล้ว สรุป สิริพามาทางลัดพี่น้อง สาวนุ่นโทรมาแล้ว เพราะว่าบ่หั้นบ่มีสัญญาณ สาวนุ่นโทรมาว่าวุ่นตรง ปกติมันจะเบี่ยงซ้าย แต่วุ่นมาตรง มันเป็นทาง
ตอนนี้เฮาลงเขาอยู่
มันเป็นทางลัดที่ว่าคนบ่ค่อยเที่ยวนะคะ ถ้าคนเห็นในคลิปก็คือวุ่นมาทางลัด คนละลัดกับอันสาวนุ่นมา เพราะว่าเฮานำก้นเขามา เฮาเลยบ่ฮู้เส้นทาง แต่เฮาก็มาฮอดวัดอยู่ดอกพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังลงเขานะคะ
เก็บเห็ดบ่
อีก 150 เมตรเลี้ยวซ้าย
สิริบอกให้เลี้ยวซ้ายพะนะ ข้อยบ่เลี้ยวดอก ข้อยสิลื่นความมัน เพราะว่าทางซ้ายสิให้เลี้ยวมันบ่มีฮอยรถแล่นเลย
นี่เด้ป้าย
เป้าหมายเรา
เฮ้ย เห็นป้ายแล้วเว้ย
มาถึงทางแล้วพี่น้อง คันแม่นว่าไปทางมันบอกว่าหั้นก็สิไปตกท่งตกท่าทางใด
ป่าอ้อย
ขับต่อไปอีก 800
แนมเห็นเขาแล้วทุกคน เป้าหมายเฮาอยู่ข้างหน้า
ทางขวา
นี่บ่รถ ตม. ติ
เออ ตม. จอดไว้ข้างล่าง ตม. ขึ้นมาแล้ว
แล้วทำไงต่อ ขึ้นไปเลยบ่
ขึ้นมาเลย ขึ้นตามคอนกรีตมา
คอนกรีตอยู่ใดติ
พุ้นละ
ให้เลี้ยวซ้ายมันจะมี
เบี่ยงซ้าย เข้าเบี่ยงซ้าย
ป้ายว่าหยังก่อว่าหั่น
ทางขึ้นวัดหรือหยัง
วัดเขาแหลมหยังก่อ
โอ้โห เฮาไปนี่ติ แม่นบ่ล่ะติ ฮอดวัดแล้วพี่น้อง โอ้ย บุญยังมีอยู่ ถึงแล้วจ้า นุ่นตินั่น เกโบบ่ โอ้ รถเต็มลานเลย เอา แล้วเขาจะขึ้นเขาไปเทตรงไหน ทำไมไม่เห็นมีเขาเลย
อะไรวะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ฮะ
เกือบมาบ่ฮอดพี่น้อง สรุปฮอดแล้ว ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยจ้า
ตึง ตึง